จริงๆ การเริ่มต้นเอว่ามันสำคัญมากๆ แล้วก็ยากที่สุดลองออกมาหารองเท้าวิ่งสักคู่หรือผ้าใบสักคู่อะค่ะแล้วค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เข้าใจมันไปเรื่อยๆ ลองหาตัวเองค่ะว่าตัวเองชอบทำอะไร คือ activity มันมีเยอะมากอะค่ะ เราพอใจกับมันตรงไหนเราก็เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น สวัสดีค่ะ เอค่ะ ปทุมมาศอากาศวิภาสค่ะ เริ่มวิ่งจากก็รักษาโรคซึมเศร้าค่ะ ก็ตอนนั้นคุณหมอแนะนำว่าหา activity ทำเพื่อรักษาตัวเองด้วย แล้วก็ทำควบคู่ไปกับการกินยาทานยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เริ่มเริ่มต้นวิ่งค่ะ ให้อะไรเยอะมาก เยอะมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสังคม มิตรภาพ ความแข็งแรงของร่างกาย อารมณ์จิตใจทุกอย่างได้แบบเยอะมาก คือตอนแรกอะเอไม่คิดเลยว่าพอวิ่งแล้วมันจะมาเจออะไรแบบนี้ค่ะ สังคมอะไรต่างๆ แม้กระทั่งคนที่เรารู้จักก็เกิดการแลกเปลี่ยน เกิดสังคมใหม่ เกิดมิตรภาพใหม่ ซึ่งเอว่ามันหาไม่ได้จากสังคมในปัจจุบันแน่นอน ประทับใจเลยก็คือเอทำโครงการวิ่งไงคะแล้วก็มีทั้งคุณหมอพยาบาลตำรวจตำรวจนี่คือถึงขั้นแบบชั้นนายพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปกระทั่งคนที่เป็นคนที่พิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ได้รู้จักกันได้เจอกันแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนอย่างแบบสมมติว่าอยู่กลุ่มเดียวกันอย่างกลุ่มวิ่งหายเจ็บใจที่เอทำโครงการเขาก็จะแบบส่งเสื้อให้ส่งรองเท้าให้มันก็เกิดการแบบแลกเปลี่ยนอ่ะเออมันเกิดการแบ่งปันมีน้ำใจคือการวิ่งอะค่ะมันไม่ได้แบ่งว่าคุณเป็นใครคือมันโยนทุกอย่างเอาไว้ข้างหลัง คุณก็คือนักวิ่งคนหนึ่งแล้วเรามาวิ่งเรามามีความสุขด้วยกัน จริงๆแล้วการเริ่มต้นน่ะไอ้ว่าทุกอย่างอ่ะมันยากหมดมันอยู่ที่เราจะกล้าที่จะเริ่มต้นหรือเปล่าแต่พอเราเริ่มต้นแล้วอะค่ะใจที่เราสู้กับมันอะเอว่านะไม่ว่าจะอะไรยังไงมันมันมันก็แบบชนะทุกอย่างแล้วอะค่ะสิ่งที่คาดหวังตอนแรกยังไม่ไม่ได้คาดหวังเลยแต่คาดหวังว่าเราจะหายดีมากขึ้นแล้วเราก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพราะเราทานยาด้วยแล้วก็แต่ก่อนเราไม่เป็นคนที่ออกกำลังกายเลยเป็นคนที่ไม่แบบไม่ชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาวิ่งเราก็รู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้น จุดสูงสุดจริงๆสำหรับ เอ ตอนนี้นะคะก็คงการพิชิตมาราธอนเพราะว่า สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเนี่ยไม่ใช่ระยะทางที่มันจะวิ่งได้หรือเดินได้อย่างแบบอยู่ๆก็มาวิ่งหรืออยู่ๆก็ต้องมาแบบมาเดิน สี่สิบสอง กิโลอะไรอย่างเงี้ยเอว่ามันไม่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ากว่าที่เราจะวิ่งได้ สี่สิบสอง กิโลหรือระยะมาราธอนเนี่ยมันก็ต้องผ่านการฝึกซ้อมผ่านอุปสรรคสะสมระยะเวลาในการวิ่งกล้ามเนื้อเราก็ต้องแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเราก็จะพิชิตมันให้ได้แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้แล้วมันมันมีมีความภูมิใจให้กับตัวเอง เหนือสิ่งอื่นใดอะค่ะที่มันชนะร่างกายชนะความเจ็บปวดต่างๆที่เราฝึกซ้อมคือใจใจเนี่ยคือแบบมันสำคัญมากเลยถ้าเราใจพองโตพอหรือใจเราเต็มพอเติมเต็มตัวเองพอเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอะสามารถพิชิตทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเราจะไม่ย่อท้อกับสิ่งที่เราแบบเจออาการบาดเจ็บที่มันเกิดขึ้นแต่เราสุดท้ายแล้วอะเราก็เอาใจตัวเองเนี่ยชนะกับสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นกับร่างกายเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดอะไรอยู่ในหัวเหรอคะคิดว่าฉันต้องทำให้ได้ต้องทำได้แล้วก็คิดว่าทางข้างหน้าเนี่ยจะเจออะไรเรายังไม่รู้เลยเราอยากไปถึงว่าเออระหว่างทางระหว่างเส้นทางวิ่งเนี่ยเราจะไปเจออะไรแล้วเส้นชัยจะเป็นยังไงค่ะยังไงมันก็มีอยู่แล้วค่ะในความที่แบบเราจะรู้สึกว่ามันท้อเหนื่อยกับมันอย่างเงี้ยค่ะอย่างอย่างช่วงเนี่ยโควิดที่ผ่านมาก็ก็รู้สึกเหมือนกันว่าเราไม่ได้ไปวิ่งที่งานวิ่งเลยเออาจจะคิดถึงสิ่งที่เราทำมามันผ่านอะไรมาบ้างพอเราได้ทบทวนพอได้อยู่กับตัวเองพอได้ไตร่ตรองพอได้คิดอะค่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่ทำมามันมันจะไม่สูญเปล่าถ้าเรายังคงแบบทำมันต่อไปทางข้างหน้าเราไม่รู้หรอกว่ามีอะไรแต่คือทางที่เราเคยผ่านมาเราผ่านอะไรมาบ้างอะพอเราได้คิดได้ทบทวนอะมันก็รู้สึกว่าโอเคเราเราอยากสู้กับมันต่อเราอยากจะไปต่อ ภูมิใจมากค่ะเพราะว่าเราไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมาเป็น inspire ให้กับคนอื่นคือเออะเปิดตัวเองเลยว่าเอเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็รู้สึกว่าการหาหมอจิตเวชอะมันเป็นเรื่องที่ปกติมากตั้งแต่เอเปิดตัวไปว่าเอเป็นโรคซึมเศร้ากลับกลายเป็นคนเข้าใจเราแล้วมองเราว่าเรารับมือกับมันยังไงหรือคนที่ไม่สบายป่วยอย่างเราอย่างเงี้ยก็มาปรึกษาเราอย่างน้อยๆเราก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ตัวเองแบ่งปันความคิดแบ่งปันอะไรต่างๆให้กับคนที่ป่วยเหมือนเราเนี่ยได้มีกำลังใจมีแรงใจแล้วก็สู้ไปกับมันพร้อมกับเรา